นี่เรียบร้อยมาแล้วพี่น้อง้อยตัวส่ากันเลยอยู่กับธรรมศาสตร์ในล้อเทียงหนาข้าวถึกว่าโอ้หนํำถ่วมเทียงจนปิ้นพี่น้องกัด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 ปดารวัดรถ โอยบัดซ่าพุ่นัดปัดอือือก็มีตัวหนึ่งถอเลยเอาบไดิวัดฉ่ถึกแล้วพี่น้องเฮองอยกัดแล้วพี่น้องโอ๊จะจเลยวะง่ายเลยเด้อของเราเลยอ๋อเถอ เออปลาทำหน่อยเออโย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 เสียงดินกับน้องเลยเต้มเต็มหนาเลยผู้ถือขันเบ็ดเหมอนสบายดียังสาทุกคนมาหาชิเบ็ดมือนี้ว่าแต่เราป่วยหน่ิดนึงแล้วมัือนมาหาชิเบ็ดหรอกไม้เมือนี้หมุนป่าป่าหยาแผล หากำหน่อยคนมานกับไอ้ย mm ่งก่อนไอ้กำหน่อยเหมือนเป็นเห็ดเหียดสดเไปพี่น้องเนี่ยสดโมเมนต์เนยียปลอมคือเก่าจักรีมานโมมานถ่ายติดตามเมืองเนยียสดน้ำพึนฮะปลาใหญ่บอกงูซาหรือปลาอ๋อเด็กดูงามอยู่เลยเนาะปลาแถนี้แหละเหมาะกับการนนั่ มาแคมปิ้งส่เบ็ดพีหน่อยสยบย็ดกลางคืนปะ่ะบรรยากาศได้ขนาดเลยแต่ว่าเห็นงูตัวนึงแค่แต่ว่าม,มันงูผิดมนันน่ะนำท่วแค่น,นี้เป็นทงหน้าเขาจอ่อ่ยมแรลงอะไรแต่ว่าเป็นโซนแยมฝนนำท่ว,วปลามันขึ้นมาข้างคืบอบวบบ่อะ <c oughs> ลมๆจักหน่อยเหมือนนี้ บรรยากาศกับโบปันใดพี่น้องทั้งแดดทั้งลมไะขยับไปทางหน้าย่างไปเรื่อยๆไปฮอตนอนกูแหละบบมีปลาแล้วจังใหญ่บอนอีกตั่นี้เป็นตามหนูผุกเนาะหกนี่เปิดทางงูทางนูแหละคลองตัวนี้เป็นตาเซเบตเนาะคลองตัวนี้ค่าขาดเซเบตแคสิบขั้ มึดมันแ่นลาคออยู่บ่ที่เห็นบ่นบ่นเนี่ยก็หนกกระยางกรลายไงกเที่ยงหน่อยพี่น้องบวกาขึ้นไปนอนดอกขนขึ้นอยนอนเนี่ยมึดเกิอื่นเจ้าบ่เบิงข้อยอยู่ตลางไปเลยขากลิเที่ยงหน่อยแล้วนะจะคือเงินกกใหม่ อยู่กับธรรมาศาสตร์ดีรอเทียงนาข้าวถ้าขักพี่น้องอเขียโหมูสดโม,มฮพิษพัดเต็มปากอันยีมันหมักกินเขียดสดเนาะบาทเดียวเอาไปดูหมุนเลยไจักเขียน บได้คายรับเงียวพอมนเบาหน่อยเหมือนบดนี้กินเขียนหมไม่ใครเพราะมันตังยากอีกอีกอง้างๆเดียวบ่อนใส่ข้างหนพี่น้องมกัดลึกตกใส่มันผด

มันนั่นมันนั่นสิได้กินเนาะเขียดสดมีเลือกซะเดี๋ยวๆๆสิซินี่ตะนาป๊อกมันสิกินเขียดสดอยู่บ่คือสิมาเว้ยอ๋อบกัดคือสิได้อะไร <laughs> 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 นี่คือเนี่ยกับนี่จะจะเลยอรแล้วแต่อรถเรียบร้อย <c oughs> <laughs> มาแล้วพี่นอ้องปมหน่อยติดเขียดชดอย่านันน,นี่เนาะมันบอลระไว้งนะ่งเนาะกินง่ายดีดเลยทุกคนลอย ก็สํา <mam> ก <ama> ันเลยกินขาดกะนลีเนาะเนาะเหมือนคล้ายเราเขียดแท้นะบ้านนี้นะน้อยน้อยติดใจเขียดสซดเราบัดนนี้สองแต้มพี่น้องเอาไปสิียเอาเขียดดซดติอกันบานเนี้ปลามันกับสลัดเนาะสลัดสดเยกันยังบสูมุนย์เ่าสลัดทันมันมากินเอาโซดกับเอาโซดเนี่ยมันยังยังอยู่ทุกคนยังบ่อนอยู่แต่ว่านาซี เดาเตอรตัว์น่อยจักแหลยไม่จังได้ป่ามันอยู่ในั่งแนวโมเห็ยนบ่เป็นสิทธิ์อีกเอ้ยทุ่มลงน้่งเลยเอดเถอะปลาห้องน่อยเอ้ยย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 ยเสียงดินขับน้องเลยกินตมเต็มหนาเลยเสียงดินขับน้องเลย ัดปลากินเบ็ดนี่ต้องต้องหยุดพังกลิปก็ไม่ได้อยู่สัง่งแต่มันก็อยู่แล้วถึกเล็กกันดีเนะาะกัดแห้งยังหน่อยแห้งอกับกินรุดได้แด้ำหน่อยได้ๆๆๆๆๆๆโอ้ยโอ้ย สิไปตอนอยู่โคเกือบเป็นไปทะเลาะกัมีนี่ยล็กขไล่นั่นแหละมาทีเคึกวะโอ้โอ้าวอ้าวลดแร่มนจะหอดจะคลอง เทือกหนาเนี่ยนอจังดุดเนาะเหน่ยสดน้ำทถวมเทียงจนปีนพี่น้องปีนบอกพ่อมีการใส่มอกอีกใส่มอกใส่้างเทียงอีก มันกัดกิ้นหมดเลยโหงาใหม่บ่ขางทางเลยตัวนี้ปลาคอหน่อยขาง,อยงองางนี้น้อยหลังลองทังงน้าหนึ่งใปลาคขาขงโอเค ปลากระตีนตอนนี้เวลาแมงงับเสียงดังพังสัตว์ขนาดอยู่บ่มีหลายตัวอย่า มานสกินปลาหน่อยนะครับขานคานขานไปละเมอปลงไอ่เอาแต่ปลายมานันเลยแก่ไปลัเนี่ยแก่อันรอดหอมมันมันอยูใ่ในหอมอุยอุ้ยอุ้ยปลาอุ้ย,ย,ยไปแล้วนะไปแล้วบ๊วยเลยนะไป้ว,ปวน้านมาย่ามายัามายัา <laughs> <laughs> mình chỉ chọn những nọ được lên cái hũn bắt cật nội mà bằng cào vậy là cần bỏ cật cào ít bát ít ม,มุมบางเหม,มกัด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 ปวดจารถวัดรถอวโอ้ยปวดสะโดปวดท่านมันเลยมันคายก่อนปวดสะหพด มันเขียดสดมันถึกกินมันถึกกินหอมของเขียดมันกินข้าวและท่านบ่อบานเข้าแถวป่ามันน่าสีหอมอมันดินอยูีฟิก็มีบ้บนประมาณสามสี่วิวัดเละบแบานี้ได้บ่ ปัดปัดเออจะถิอกระมีตัวหนึ่งมามามาโอ้มันคายไวเนาะมันขาดไปมันถือมกเบ็ดนะมันนะเราแว้งมกเบ็ดมันแหลมเนี่เหมือนี่ได้ยันเขียนหมูโอ้ปลาหน่อยอันนี้ลายพอมันจังกัด มวนแล้วเ <c oughs> พเเิ่นเจาะเขาถิ่ะตูระตูขัดขัน่ะขัดตัวเป็นยังไงเนาะยังไงอยู่ลุ่ีี่้นองหลุ่อหตลุ่ต,อตอ่อห้องก็ห้องบร่ยากกินข้าวเะโอ้ยขัดวัถืจะอจาอเลยยังไ มงึงนี้กัดหัดเลยจะจอ่อเลยดินแอคชัันอีกเนาะเงียบ่ะดูมึงอีกแบบลิบบันยนี่เท่าไหร่นี่นี่นี่คขยันเอาลิบ,บลิบนะลิบแต่ว่ากัดนะ มันอยู่แต่เพิงแล้วเนี่ยมามามาทาั้งพ<ด>ี่ <ไป S 2> บันี้่นไปปันแขกแคแม่นว่าเอาันเกียวแตกหรือว่าเอาปลาเค็งมาใสาป่ปากไว้พี่น้องที่ขนาดจุบัน ลเ,เป็นพูงนเนาะมันดิ่มทำทวงอยู่เขียนเย็นลาใส้นไ่เย็นมเลเด็กไปนันสเสรีไปตัวงไงที่ักมันไปที่สเสรีลัลกเข้ามา Những cho cọ không có tôi. Hãy Vâng hẳn là Hãy nhớ. Hãy cả <laughs> cát nó Hãy không Hãy nhớ. Mình nhớ. Hãy nhớ. mình nhớ. Hãy nhớ. Hãy nhớ. มึงมันคายมันโดดทุทม่มท่วมจุดจบแล้ะมึงขางาและวดึงรถดเสียของบุคคาต์เต็มเขียดนเรือมึงอายกัดคือกัน Ninh. Bát, là cắt thì ăn đâu nàng nịnh đấy phá làm nội dung bên dưới môn vợ thứ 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 cái thứ cái lý vợ đó đâu vợ tôi nhảy đấy làm ăn sốt này là bạn <laughs> siêng cắt đang cắt vị nó để bàn này học cái này Vâng. mùa tử lắm và bọt khi ai hết bọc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  hết Thực hết bọc Bộ đại vật bọc Thực bọc hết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  hết đại vật bọc hết bộ đại hết Thực งานม่มนแน้วมันเห็ดยังสั่งอันเสือมันก็ถือเลยกัะตุเะนกรแ้มันหวัดเองมันดีเองมันถือเองนม่เนมือเลยปะกอนเลังเป็นพุงอยู่บอ thank you ีมเนอไม่แห้อเอาแห้ตึกแล้ววันนี้ โอไปแล้วครบนะเบิดล้วบันเดี๋ยวแลันกันทขามัคนละขากินดีดีพี่น้องแต่ว่ามันเบิดจ้าเบิดเขียดหม่เลยหาจับท่าน มันมักคอลเสิร์ฟเนาะแต่ขอปวดบานิตะเอ้ยขาเครียดเนาะมึงหึลองตะน่ะคิดๆได้อยู่ว่ามาคอยก็ได้เอาจนในเชื่อมาคอยสิตบบ่นโกได้ไปลองมึงขาเครียดก่อนลองมึงขาเครียดครั้งนึง อ่ายกัดเราพี่น้องโอ้จะจระเลยวะง่ายเลยเด้อของเราเลยนะโอ้เถอะเขียดสดมันเรามาอีกแล้ว <laughs> เอามาเอาเขียดนี่มาเอาเขียดกระเบิดเลยพี่น้องโอ้มันพ <laughs> อใจเหมือนี่ปลามันบอกระแวงพี่น้องเลยมันกินแบบมันกินแบบเนื้อทางมันกินมันเป็นน,นะนะเงียบซดเมื่คือเง,งืยอปลอมถ้าว่าเง,งืยอปลอมมันสิบระแวง นอยใส่นอน้วบ้นานหาขบเขียดอยู่ป่าก็ไดบานนี้นะป่าเตหาหอยางมันเห็นอยู่เอ,ออเอาเบ่งน้ำเราก่อนเอาเขียดไปหาเราก่อนเรือสองตัวสุดท้ายเขีดกันเรือเขียดสองตัวสุดท้ายทำเลงมอง,ง่ายถ้าไปนะครับพี่นองกินดีพร้อมอ้แล้วก็ชื่อพ่อใจขนาดมนง ตอนแรกว่าสิบวันได้ปลาเมื่อไรเนาะปลาจะสงสัยจะมันกินหมดเลยปรากัอ้วนเลยตัวนี้ใหญ่สุดไปจักตัวนี้ใหญ่สุดไปจักมือันใหญ่กว่าตรงไหนอืออันไหนเจ้ามันเป็นอันนี้เนาะหกเว็ดแล้วปลาะก็ส่องหมากสามสี่ขีดแหละพอครับตอนนี้ทำไหมขียดมองแต่มันมุนเนี่ยไม่ให้ใครมองเจ้า sai là tè sao mai nằm thuộm bộ sao mai được tè toàn nằm thuộm mà vẫn ai cả hôm mai nằm chỉ không

อย่างแล้วพี่น,อนอ้องปลาผักเที่ยงหมดกินข้กินเหงื่อนะเศร้ากินนะฮ่าก,ก็สิได้เดินทางกลับมากินข้าวกินน้ำเพื่อนปลาในย่างอยู่แต่ว่ามันบวกินแล้วเหงื่อฮ่าก,ก็เบิดแล,กกดล้วเหลือแต่เหงื่อพร้อมหกกเหงื่อสดมันเบิดแล้วไะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งปาลาด้วยกันแด่หน่อยได้หลายสำเร็จเบิ่งปลาพี่น้องเบิร์งปลาก่อน พี I know, I so <laughs> ่น้อยได้ลายสำเร็จตายเนาะเอาเขียดซิดเออเอาเขียนซีดจะตายพอได้อะนะมิปปี้นิวพี่น้องยปั่นกันกันถือว่าบบลุบเทินมาหน่อยตัวใหญ่ตัวน้อยนี่บัดอาโถหน่อไม้เหรอน้ำท่วมดิเสียว่าหน่ใหม่น้ำท่วมมันตายได้หน่ใหม่น้ำท่วมมัน มาไม้เทียงหน้าปีนเทียงหน้าลมาาลม,มันบเซแล้วมันลมแล้วก็<笑><笑>ได้กินอยู่พี่น้องไอบอลน,นี้กันไะเมื่อบัลน,นี้ตอนนี้ซิเวตมองหาสิบเก้านาทีแล้ก็หาสิบเก้าวินาทีลังชิดเตียงเ,เมื่อพี่น้องวันนี้เทียงปลากระสอากินเงาปลามันแดดมันกินได้เงามันกินแต่ส่วนเสากับส่วนสวยถนามาแต่เสาได้เปรียบแต่ว่าเมื่อไหร่ก็โอเคอยู่ผลงานกันะปเมื่อปั่นกันอยู่ือนอยู่บ้านพีพี่น้อง หิวขาวหิวน้ำเลยโอ้โเด็ดปลาคุณล่ะตีงหน่อยปลาเมื่อปลาเมื่อเด็ดปลาเมื่อเผาเลยเห็ดเมนูง่ายๆปิ้งกินกับตะมังหงก็ได้หรือว่าปิ้งขุยกับแจ่วก็ได้ ส่บบาสงสาวโอเคทุกคนมื่อเนียนสิบห้า,าเ่เบ็ดกบต่อ,อยมาแต่เซเบ็เหรอนอนพักผ่อนปมาณชั่วโมงหนึ่งช้อนชั่วโมงนะส,ส,สิบหาใเ่เบ็ดกบโมโหเได้หรือบอ่อแล้วเบ็ดบกันเบส่โดนแล้วทุกคนไปส่เบ็ดกบน้ำกันบ๊ายบาย